ทหารกองพันทหารช่างที่ ห้าสิบสอง นะคะร่วมกับผู้บริหารเทศบาลและชาวบ้านตำบลกรับใหญ่อำเภอบ้านโป่งสร้างบ้านให้กับผู้พิการสูงอายุที่ด้อยโอกาสค่ะ คุณตาคำเครือเช้าอายุ หกสิบเก้า ปีนะคะและคุณยายประยูนทิวะโตอายุ หกสิบ ปีค่ะสองสามีภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากแห่งบ้านหนองกลางด่านหมู่ที่ ห้า ตำบลกรับใหญ่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีที่ต้องเผชิญกับชะตาชีวิตวัยไม้ใกล้ฝั่งไร้ที่พักพิงของตัวเองยังโชคดีอยู่บ้างที่หลานสะใภ้คอยช่วยเหลือให้ที่พักหลับนอนปัจจุบันยังชีพอยู่ด้วยการอาศัยเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยผู้พิการที่ทางการมอบให้กับคุณตาคำแขนข้างซ้ายลีบใช้การไม่ได้ดีนักส่วนคุณยายประยูนสายตาพิการทั้งสองข้างด้วยโรคต้อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และมองเห็นเพียงลางๆเท่านั้นคุณตาคำกล่าวว่าอดีตตนมีอาชีพเป็นช่างก่อสร้างก่ออิฐฉาบปูนมุมหลังคาตามหมู่บ้านต่างๆส่วนยายประยูนก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไปมีรายได้แบบหาเช้ากินค่ำนะคะไม่มีเงินเก็บต้องเร่ร่อนอาศัยที่ว่างของชาวบ้านเป็นที่พักพิงนอนหลับเท่านั้นจนกระทั่งแขนซ้ายลีบโดยไม่ทราบสาเหตุไม่สามารถทำงานหนักได้เช่นเคยแต่ด้วยความเป็นคนสู้ชีวิตก็ได้พยายามที่จะทำงานรับจ้างเล็กๆน้อยๆและเก็บผักไปขายตามตลาดนัดพอมีกินไปวันๆนอกจากนั้นก็จะคอยเก็บเศษไม้หรือขอจากคนในหมู่บ้านเพื่อจะมาสร้างบ้านที่พักของตนในพื้นที่ของหลานสะใภ้จนกระทั่งนางสุมนชัยยาสมาชิกเทศบาลตำบลกรับใหญ่หรือที่ชาวบ้านรู้จักกันดีในนามสทตายทราบข่าวจึงหาหนทางที่จะเข้ามาช่วยเหลือจุนเจือจึงประสานไปยังพลโทภูมิรัตน์ดุษฎีผู้บังคับการกองพันทหารช่างที่ ห้าสิบสอง กรมการทหารช่างที่ หนึ่ง รักษาพระองค์จังหวัดราชบุรีขอความอนุเคราะห์นำทหารจำนวนหนึ่งมาช่วยเหลือสร้างบ้านเป็นบ้านที่ก่อสร้างด้วยอิฐบล็อกรอบด้านขนาดพออาศัยประกอบด้วยห้องน้ำห้องนอนและห้องครัวในส่วนของสทตายนายกู้ตระกูลว่องกุศลกิจนายกเทศมนตรีและสมาชิกได้ร่วมกันบริจาคทรัพย์ให้ความช่วยเหลือด้านวัสดุก่อสร้างส่วนของชาวบ้านนั้นก็เป็นการร่วมบริจาคไม้และกระเบื้องเก่ามาสมทบจนบ้านในฝันของคุณตาคำและคุณยายประยูนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ
ระวังมือ